กราบสวัสดีทุกคนนะครับ พบกันอีกครั้งกับไลท์เหตุ Stadium ครับผม วันนี้นะครับกับผมจะพาทุกคนมาชมฟอร์มก่อนแข่งของทีมต่างๆนะครับ ทั้งไทยลีกหนึ่งและไทยลีกสองนะครับ เรามาเริ่มด้วยไทยลีกหนึ่งกันเลยครับ คู่แรกครับสมุทรปราการซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของการท่าเรือ FC โดยฟอร์มของเจ้าบ้านครับเก็บชัยได้เพียงหนึ่งนัด เสมอไปสองและแพ้ไปสองครับ นัดล่าสุดเสมอกับพีทีประจวบไปศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนทีมมาเยือนครับเก็บชัยไปสามนัด และแพ้ไปสองนัด โดยนัดล่าสุดเปิดบ้านพ่ายบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อสองส่วนการทำประตูสมุทรปราการซิตี้ยิงไปเก้าเสียเก้าและการท่าเรือยิงไปสิบเสียแปดถือว่ายิงไม่ห่างกันมากครับและก็เสียไม่ห่างกันเลยนะครับผม ส่วนคู่ถัดมาครับทีมสุพรรณบุรี FC เปิดบ้านรับการมาเยือนของ บี จี ปทุมยูไนเต็ดครับผมฟอร์มเจ้าบ้านห้านัดหลังสุดครับเก็บชัยไปได้เพียงหนึ่งนัดเสมอไปสองและแพ้ไปสองโดยนัดล่าสุดบุกไปพ่ายชลบุรี FC ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ฝ่ายทีมเยือนครับเก็บชัยไปสามและแพ้ไปสองโดยนัดหลังสุดครับเปิดบ้านชนะเมืองทองยูไนเต็ดไปสองประตูต่อหนึ่งครับผมส่วนการทำประตูสุพรรณบุรียิงไปแปดเสียเก้า บี จี ยิงไปเจ็ดเสียแปดส่วนคู่ถัดมาครับขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนหนองบัวพิชยะ FC โดยผลงานห้านัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้านครับไม่สามารถคว้าชัยได้โดยแพ้ไปถึงสี่และเสมอหนึ่งครับโดยนัดล่าสุดบุกไปพ่ายเมืองทองยูไนเต็ดสามประตูต่อหนึ่งส่วนทีมเยือนครับห้านัดหลังสุดเก็บชัยไปได้เพียงหนึ่งนัดแพ้ไปสามและเสมอหนึ่งนัดครับโดยนัดล่าสุดเปิดบ้านพ่ายเชียงรายยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อสองส่วนการทำประตูครับเจ้าบ้านยิงห้าเสียสิบแปดส่วนทีมเยือนยิงหกเสียเจ็ดส่วนคู่ถัดมาครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนพีทีประจวบ FC ผลงานห้านัดหลังสุดครับทีมเจ้าบ้านเก็บชัยไปได้เพียงหนึ่งนัดแพ้ไปถึงสามและเสมอหนึ่งโดยนัดล่าสุดครับบุกไปพ่ายราชบุรีมิตรผล FC สองประตูต่อศูนย์ส่วนทีมเยือนครับห้านัดหลังสุดสามารถเก็บชัยไปได้เพียงหนึ่งนัดเท่ากันและเสมอไปสองแพ้ไปถึงสองโดยนัดล่าสุดครับเสมอกับสมุทรปราการไปศูนย์ประตูต่อศูนย์เราไปดูไทยลีกสองกันบ้างครับคู่แรกครับแพร่ยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนสุโขทัย FC ผลงานของเจ้าบ้านห้านัดหลังสุดครับไม่แพ้ใครชนะไปถึงสี่เสมอหนึ่งโดยนัดล่าสุดบุกไปชนะเกษตรศาสตร์ FC ไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งทีมมาเยือนครับห้านัดหลังสุดไม่แพ้ใครเช่นกันชนะไปสองเสมอไปสามนะครับผมโดยนัดล่าสุดเปิดบ้านเสมอเมืองกาญไปสองประตูต่อสองส่วนการทำประตูครับทีมเจ้าบ้านยิงไปสิบสามเสียสามทีมมาเยือนยิงไปยี่สิบสองเสียสิบสามคู่นี้วัดกันครับระหว่างหลังเหนียวกับหน้าคมใครจะอยู่ใครจะไปคู่ถัดมาครับตราด FC เปิดบ้านรับการมาเยือนเกษตรศาสตร์ FC โดยผลงานห้านัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้านครับชนะไปสี่เสมอหนึ่งยังไม่แพ้ใครโดยนัดหลังสุดครับบุกไปชนะระยอง FC ได้ศูนย์ประตูต่อหนึ่งส่วนทีมมาเยือนครับเก็บชัยไปได้เพียงหนึ่งนัดเสมอหนึ่งแพ้ไปถึงสามโดยนัดหลังสุดครับเปิดบ้านพ่ายแพร่ยูไนเต็ดไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งการทำประตูครับเจ้าบ้านตราดยิงสิบเก้าเสียหกผู้มาเยือนครับยิงสี่เสียเก้าคู่ถัดมาครับเมืองกาญยูไนเต็ดเปิดบ้านรับการมาเยือนขอนแก่น FC ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้านครับเสมอ หนึ่งพ่ายไปถึง สี่ โดยนัดหลังสุดครับบุกไปเสมอสุโขทัย เอฟ ซี ไป สอง ประตูต่อ สอง ส่วนทีมผู้มาเยือนครับเก็บชัยไปได้ สอง นัดเสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สอง นัด โดยนัดหลังสุดครับเปิดบ้านชนะนครปฐมไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ คู่ถัดมาครับสโมสรฟุตบอลราชประชาเปิดบ้านรับการมาเยือนระยอง เอฟ ซี โดยผลงาน ห้า นัดหลังสุดครับเจ้าบ้านยังไม่ชนะใครเสมอไป สี่ นัดและแพ้ไป หนึ่ง นัด โดยนัดหลังสุดครับบุกไปพ่ายอุดรธานี เอฟ ซี ไป หนึ่ง ประตูต่อ ศูนย์ ส่วนทีมผู้มาเยือนครับชนะไป สอง นัดพ่ายไป สาม นัดครับผม โดยนัดหลังสุดครับเปิดบ้านพ่ายตราด เอฟ ซี ไป ศูนย์ ประตูต่อ หนึ่ง ส่วนการทำประตูครับทีมเจ้าบ้านยิง สี่ เสีย แปด ทีมผู้มาเยือนครับยิง เก้า เสีย เก้า และคู่สุดท้ายครับลำปาง เอฟ ซี เปิดบ้านรับการมาเยือนอยุธยายูไนเต็ด ผลงาน ห้า นัดหลังสุดของทีมเจ้าบ้านครับแพ้ไป หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และชนะ สาม ผลงานนัดล่าสุดครับบุกไปชนะคัสตอมลาดกระบังยูไนเต็ดไป หนึ่ง ประตูต่อ สอง ส่วนฝ่ายทีมเยือนครับเก็บชัยไปได้เพียง หนึ่ง นัดเสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สาม โดยผลงานนัดหลังสุดครับเปิดบ้านโชว์ฟอร์มโหด ชนะราชนาวีไป สี่ ประตูต่อ ศูนย์ มีความคิดเห็นกันเช่นไรครับกับฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของแต่ละทีม ถ้าชอบดูไทยลีกและชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับคลิปต่อไปด้วยนะครับผม ก็ขอให้ทีมที่คุณรักประสบความสำเร็จนะครับในการคว้าชัยในแต่ละนัดครับผม สุดท้ายนี้ครับก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ